ครั้งแรกชิ้นงานที่ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ถั่ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามรอบ
รอบที่สาม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
รอบที่สามแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รอบที่สี่ ห้าครั้ง ก็มาเครื่องตีป่น เครื่องตีป่นอเนกประสงค์ครับ ตัวนี้เครื่องเคาะ กระเทาะเปลือก เปิดสวิตช์
หลังจากกระเทาะไปแล้วห้าครั้ง มันจะมีเปลือกถั่วค้างอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี้เรามาผ่านตัว ตีป่น นะครับเปลือกอ่อนก็จะหายไปโดยปริยายครับเพราะว่าใช้ลมเป่านะครับนี่เวลาใช้งานจริงก็ จะต้องหาผ้านะครับหาผ้า บางๆ คลุมตัวนี้ครับเพื่อให้ วัสดุมันลงตรงเป้าหมาย นะครับ หรือจะไม่ต้องใส่ผ้าคลุมก็ได้ครับเพื่อ ให้เปลือกอ่อนมันปลิวไปเองนะ ส่วนที่เป็นผง ส่วนที่เปลือกอ่อนมันจะปลิวไปโดยปริยาย ในส่วนที่ค้างจากการกระเทาะเปลือก เปลือกอ่อนจะค้างอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เราก็มาเข้าเครื่องตีป่น เปลือกอ่อนก็จะ หายไปโดยปริยายครับ อ่านี่คือคุณสมบัติของเครื่องกระเทาะ เปลือกอเนกประสงค์ กระเทาะ เม็ดข้าวโพด ออกจากฝักข้าวนะครับที่ ติดอยู่ ใน ฟางข้าวนะครับ กระเทาะเปลือกถั่วแข็ง นะครับเปลือกถั่วลิสงแข็ง เป็นเปลือกนอกก็สามารถกระเทาะได้ครับ โดยใช้ การปรับระยะซึ่งมีน็อตปรับระยะอยู่สี่ตัวครับด้านข้างสองตัว
ฝั่งละสอง
อีกด้านหนึ่งก็สองตัวนะครับปรับขึ้นปรับลงตาม สภาพของวัสดุครับถ้าวัสดุเล็ก เราก็ปรับสภาพ ตัวนี้ให้มันขึ้นมานะครับ เพื่อให้ตะแกรงมันมาประชิดกับตัว ดุมลูกกลิ้งนะครับ นี่คือการใช้งานของเครื่องกระเทาะเปลือกอเนกประสงค์ ส่วนเครื่องตีป่นก็ไม่มีปัญหาครับเทใส่ เครื่องมันก็จะจัดการตีกันเองนะครับ โดยปราศจากตะแกรงข้างในครับไม่มีตะแกรงข้างใน ถ้ามีก็จะ เพิ่มความละเอียดมากขึ้นนะครับ การตีป่นเพื่อนำไปใช้ในการปรุงก๋วยเตี๋ยวนะครับประมาณนี้ครับมีหยาบมีละเอียดมี ป่นนะครับคลุกเคล้ากันไปครับ ก็ได้เนื้องานที่สวยงาม อย่างนี้นะครับ จะสังเกตดูว่าไม่มี เปลือกค้างอยู่เลยนะฮะ โอเคครับ